ชีวิตของปานเนี่ยสุดมากเลยเที่ยวไหม
เที่ยวก็ทำมาหมดแล้วไง
มีเหตุการณ์เฉียดตายไหมไอ้ความดิ่งขึ้นดิ่งลงของเราอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยโดนรถเมล์ชน ส่วนหนึ่งของรถเมล์ชนแบบไหล่หันอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ไหล่เราดังตลอดเลย
มันจะลั่น
มันตกมันลั่น
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ไตรลาจีน่า
ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคณะแฟนคลับของดิฉันนะสิริอายุรวมกับดิฉันแล้ว1,000 กว่าปี <laughs> โรงเรียนผู้สูงอายุยานาวา <laughs> ขอร้องค่ะแม่ขอร้องว่าดูให้จบนะคะเพราะท้ายรายการมีรางวัลดีๆให้จ้ะ
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า เข้าอีก เข้าลึกๆ เข้าอีกที
โอ้ย อันนั้นก็จะกั้นใจตายแล้วอะไรเนี่ยอะไรเอะอะก็นัดที่วัดดิฉันก็อยู่ในที่อโคจรอยู่ตลอดทำไมถึงชอบมาวัด
จริงๆมาตั้งแต่เด็กที่บ้านก็ชอบพาไปวัดตื่นเช้ามาย่าก็จะปลุกมาใส่บาตรอย่างเงี้ยเราเห็นมาอย่างเงี้ยมาตลอด
นี่แม่พี่ก็ทำเหมือนที่แม่ปานทำนะที่บ้านทำอย่างเงี้ยพี่หนีตลอด <laughs> คือมาจากพ่อแม่
ใช่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเพาะเชื้อให้เรา
ไปนั่งสมาธิไปอยู่ในกุฏิเนี่ยสาเหตุมาจากอะไร
จริงๆมันว่ามันมาจากความเบื่อก่อน รู้สึกมันชีวิตมันก็เท่านี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรูทีนมากเลยนะ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาไปเที่ยวไง
เที่ยวก็ทำมาหมดแล้วไง
แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเหรอที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเข้าวัดคือคนเข้าวัดเนี่ยนะเท่าที่เห็นนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ว่าเป็นคนที่รักที่จะทำบุญก็จะเป็นแบบมีปัญหาชีวิต
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีปัญหาความรักเรามีปัญหาความรักเหรอ
มันไม่น่าจะใช่ข้อที่ใหญ่แต่จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในมวลในชีวิตของเราแต่ว่าส่วนอื่นๆที่เรารู้สึกเราเห็นก็คือเราตื่นมาเราก็ต้องดูแลร่างกายเดี๋ยวก็สกปรกเอาใหม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอที่มันจะเป็นแก่นให้เรารู้สึกว่าข้างในเราไม่เคว้งคว้างอ่ะ คือบางทีลายล้อมไปด้วยเพื่อนหัวเราะแต่ข้างในเราไม่หัวเราะด้วยนะข้างในลึกๆมันมีความเหงาอะไรไม่รู้แล้วมันยังหาคำตอบไม่ได้
มันเศร้าไหม
เรียกว่าเศร้าไหมถ้าอยู่คนเดียวเลยก็ดีเหมือนกัน
แล้วคิดไหมว่าแบบเฮ้ยฉันพบทางที่ใช่แล้วเงี้ยจะบวชตลอดไปเคยคิดไหมฮะ
คิด เคยคิดแต่พอไปเห็นวินัยถอยก่อน
เรื่องอะไรคุณก็สามารถที่จะโยงเข้าไปหาธรรมะได้เอางี้
อะไร
อยากเล่นเกมไหมเล่นเกมแบบพูดธรรมะผ่านเพลงเอาเพลงตัวเองเลย
เกมอะไร อ่ะ
3 คน 2 ทาง
ต้องดูก่อนว่า3คนนี้อยู่ในสถานะอะไรถ้า3คนนี้เป็นเพื่อนกันก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรแต่ถ้า3คนนี้อยู่ด้วยกันในแง่ที่ว่าฉันผัวเมียเมียหนูเมียน้อยก็แน่นอนมันก็เป็นเรื่องของการผิดศีลอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องของละเมิดข้อกาเมมันก็ก่อกรรมกันอย่างเงี้ย
อีนั่นก็อยากได้ฉันก็อยากได้อะ
มันก็เป็นอย่างนั้นไงแล้วแบ่งกันได้ไหม
แบ่งกันอย่าให้ฉันเห็น ป้าอยู่ข้างหลัง
โอ้ขอโทษค่ะ
นรกในใจ
ถ้าเราทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันผิดศีลธรรมหรือมันผิดคุณธรรมมันจะอวนอยู่ในนั้นแหละมันไม่มีทางที่จะเอาออกไปได้คือกรรมมันก็คือการกระทำทำเหตุเอาไว้อย่างนี้มันอาจจะยังไม่ได้ตอบสนองแต่เหตุวันนี้มันไม่ได้หายไปมันถูกบันทึกเอาไว้อยู่แล้วมันจะอยู่อยู่แล้วแหละแต่ว่า
มันจะตามทันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เพียงแต่วันไหนเท่านั้นแหละ
แต่ระหว่างช่วงแบบนั้นก็ดีนะ
อะไรดียังไงไหน
คือนรกอยู่ในใจเนี่ยสมมติไปแย่งของเขามาหรือแอบไปเอาของเขามาหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลยแต่ว่าพอถึงโมเมนต์ผู้ชายอยู่ตรงหน้าก็
เล่าสิ ก็ใจอ่อนก็ใจอ่อนใช่ไหม
แซบอยู่นะ นรกแปลว่าเผ็ดซีด แต่ว่าหลังจากนั้นไงเจ็บจี๊ดแน่รับรองได้
ก็นี่ไงก็เนี่ยเป็นนรกไหมล่ะคะ
คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
เพลงเจ้เหรอ อันนี้เขาก็ถือว่าเป็นสัญญาแบบหนึ่งสัญญาคือความจำได้จำอารมณ์ที่รักเขาได้มันจำความผูกพันที่อยู่กับเขาได
มัน ไม่บาปใช่ไหมแต่มีเป็นความกังวลเป็นอะไรไหม
้ ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้มันเป็นเรื่อง มันเป็นอุปสรรคใหญ่ในการที่วันหนึ่งที่เราอยากจะตัดมัน
อ๋อมันเป็นอุปสรรค
มันตัดยากเพราะว่ามันจะอยู่มันจะจำมันจะอยู่
ใหญ่ เนอะอีกเพลงหนึ่งนะจ๊ะเพลงนี้ไม่ได้เพลงของจ๊ะแต่จ๊ะเอามาร้องจนติดปากเพลง12
ค่ะ มันก็เป็นเรื่องของกาลเวลาอันนี้พอบอกมกรากุมภายิ่งมันเวียนไปอย่างเงี้ยกาลเวลาล่วงไปแล้วเราทำอะไรอยู่เรายังสั่งสมบุญหรือเรายังสั่งสมบาปเราละอะไรได้บ้างเรายังยึดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
แม้ ในฝั่งธรรมดาเนี่ยแล้วเจอธรรมะเงี้ยพระประธาน ท่านอยู่ข้างหลังเนี่ย
ค้ำคอเราไงไม่รู้เนาะ
ค้ำปากพี่มากเลยนะแล้วก็พี่มีความรู้สึกร้อนหลังวูบวาบไม่อยากทำบาปวันนี้พี่ว่าไปหาที่อื่นที่พี่จะเป็นธรรมดามากๆกว่านี้ดีกว่าเนอะ
ร้อนมาก ได้ เราเป็นตัวตัวเองมากกว่านี้ดีกว่าค่ะค่ะได้ค่ะ
ชีวิตของปานเนี่ยสุดมากเลยกินเหล้าไหมกินเหล้าไหมกินแอลกอฮอล์ใช่ไหม
กินค่ะกินโอ้กินเมื่อก่อนมันดื่มหนักมาก
เหรอ
ดื่มกันถึงเช้าหนุน